สวัสดีครับผม หลังจากที่ได้กินเห็ดฟางไปเพราะว่าได้เพาะเห็ดฟางไปเมื่อน่าจะ 2-3 สัปดาห์ก่อนนี่แหละ นึกขึ้นได้ครับเอะใจว่าเอ๊ะในสวนเนี่ยมันขาดอะไรสักอย่าง เห็ดปลวกเห็ดโคนก็มีในสวนแล้วเห็ดตับเต่าก็กำลังเพาะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา แต่ขาดอย่างหนึ่งก็คือเห็ดนางฟ้าครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้ามาชุดนี้เลยครับ แต่อย่าเพิ่งคอมเมนต์นะ ก้อนเชื้อที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันมีข้อตำหนินิดนึง แต่ผมจะบอกถึงวิธีการเพาะแบบง่ายๆ แบบบ้านๆ ไม่ต้องทำโรงเรือนอะไรใหญ่โตนะครับ เป็นวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้าไว้กินเอง ผมสั่งมา 20 ก้อน อันที่จริงมันก้อนละ 7-8 บาทนั่นแหละ แต่ว่าเขารวมค่าส่งก็แพงหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละก้อนมันค่อนข้างหนัก 20 ก้อนก็รวมแล้วก็ประมาณก้อนละ 10 กว่าบาทนะครับ 17-18 บาทนี่แหละ ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ รวมค่าส่ง เพราะว่าก้อนเห็ดเนี่ยมันมีน้ำหนัก แต่ก่อนที่จะเพาะเนี่ยผมจะบอกสรรพคุณให้ฟังก่อนนะครับ เห็ดทุกชนิดเลยนะครับ มีสรรพคุณที่โดดเด่นหนึ่งละไม่มีไขมันนะครับ เมนูที่ทำจากเห็ดแทบทุกชนิดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสรรพคุณทางด้านบำรุงโลหิตนะครับทำให้เลือดลมไหลเวียนดี บำรุงกระเพาะอาหาร บำรุงสมอง บำรุงหัวใจปอดตับ และที่สำคัญมันยังบรรเทาอาการเจ็บปวด หรือปวดตามข้อ ปวดตามไขข้อกระดูก แก้ปวดฟันได้ด้วยนะครับ การกินแกงเห็ดเนี่ยไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับ เอาละทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย ผมจะเพาะเห็ดนางฟ้าไว้กินเอง อย่างง่ายๆ โดยใช้กระบะปูนนะครับ เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ก็คือเอากระบะปูนมาอันนึง เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไป ประมาณสักครึ่งฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเติมน้ำทำไม จากนั้นก็เอาไม้กระดานมาพาดเพื่อวางก้อนเชื้อเห็ดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาก้อนเชื้อเห็ดมาเรียงเข้าไปนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้ สถานที่ตรงนี้มันจะเป็นใต้ร่มไผ่นะครับ ก็มีการเอาสแลนดำเนี่ยมากั้นเพื่อกั้นแสงนิดนึงนะครับ เพื่อปรับสภาพให้มันมีอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ก้อนเชื้อที่นำมาเพาะต้องเดินเต็มนะครับ แต่ที่ผมใช้เซียนเห็ดบางคนอาจจะมองว่าก้อนเชื้อยังเดินไม่เต็มเลย ถูกต้องครับ คลิปนี้ผมรีบทำเพราะว่าจะทำในตะกร้าต่อไปอีกนะครับ พอเราวางก้อนเชื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จัดการเปิดหมวกออกครับ ก็คือเอาสำลีที่เขาอุดไว้เนี่ยออกไป ช้อนต้องมีความสะอาดนะครับ อาจจะลนไฟฆ่าเชื้อก่อน เอาหางช้อนเขี่ยออกมาตามคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับก็เอาผ้าบางๆเนี่ยคลุมไว้เพื่อรักษาอุณหภูมิความชื้นให้เหมาะสมนะครับสถานที่วางก็ต้องอยู่ในร่มนะครับเห็ดมันถึงจะออกดีนะถ้าเอาวางไว้กลางแจ้งก็ต้องทำโรงเรือนมุงหลังคาแต่ว่าผมทำในร่ม ก็ทำแบบชั่วคราวนะครับแต่ได้ผลจริงๆครับสูตรนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับรดน้ำที่หลังก้อนเชื้อและด้านหน้านะครับห่างจากด้านหน้านะ รดที่ผ้านะครับอย่าให้น้ำเข้าไปในก้อนเชื้อเด็ดขาด รดข้างหลังนะครับเพื่อเก็บรักษาอุณหภูมิความชื้นนั่นเองทีนี้ผมจะมาบอกถึง4ข้อควรรู้ที่คนเพาะเห็ดนางฟ้าเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนดูคลิปผมไม่ต้องจำนะครับแค่ทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมในการเกิดเห็ดแต่ละชนิดมันต่างกันนะครับในคลิปนี้ผมจะบอกถึงสภาวะที่เหมาะสมในการเกิดของเห็ดนางฟ้าให้ฟังนะครับก็คือ 1ละก้อนเชื้อเห็ดต้องมีเชื้อราเดินเต็มครับ แต่ที่ถืออยู่นี้ตรงที่ว่าก้นถุงเนี่ยมันยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะจริงเนี่ยทางที่ดีต้องให้มันเต็มกว่านี้นะครับคลิปนี้ผมรีบทำ เพื่อนำเสนอก่อนนะครับ ถ้าเดินเต็มจนทั่วทั้งก้อนเนี่ยมันถึงจะพร้อมเปิดดอกนะครับแต่ถามว่าวิธีของผมก็ได้กินเหมือนกัน แต่ผมจะบอกหลักที่ถูกต้องก็คือเชื้อต้องเดินเต็มกว่านี้นะครับก้อนนี้ก็ถือว่าเชื้อแข็งแรงนะครับมีราสีขาวปนน้ำตาลออกมาเชื้อเริ่มแก่แล้วก็เปิดดอกได้2ก็คืออุณหภูมิครับอุณหภูมิที่เห็ดนางฟ้าชอบก็คืออากาศหน้าฝนนี่แหละไม่ร้อนเขาถึงนิยมเพาะในหน้าฝนนะครับแต่เห็ดฟางชอบอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ 26-30 องศาครับ และที่สำคัญความชื้นสัมผัสในอากาศก็อยู่ที่ 80% โดยประมาณนะครับผมจึงเอาถังหรือเอากระบะเนี่ยมาใส่น้ำไว้ด้านล่าง เพื่อปรับอุณหภูมิปรับองศาให้มันได้บางสูตรเขาก็เอาทรายนะครับผมก็เคยทำเหมือนกันเพราะเห็ดนางฟ้าในโอ่งโดยเอาทรายไป รองพื้นก่อนแล้วก็เอาไม้ไปทำแบบนี้แหละแต่ใช้ทรายแต่ในสูตรนี้ผมใช้น้ำใครที่มีกระมังเล็กๆลองสั่งซื้อมาสัก 4-5 ก้อนเอามาทำแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับสภาวะอีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศต้องถ่ายเทได้สะดวกผมถึงไม่ใช้ผ้าที่ทึบแสงเกินไปคลุมนะครับก็คือใช้มุ้งเก่ามาคลุมไว้แล้วก็รดน้ำที่หลังก้อนนะครับไม่ใช่รดหน้าก้อนนะรดน้ำที่หลังก้อนเพื่อให้อุณหภูมิและความชื้นมันเหมาะสมที่สุดครับประมาณ 3-5 วันก็จะมีเห็ดนางฟ้าโผล่ออกมาให้เราได้เก็บกินเก็บกินได้นานหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพของก้อนเชื้อที่ท่านสั่งซื้อมานะครับถ้าก้อนเชื้อมีอาหารเสริมดีก็ประมาณ4เดือนเก็บกินได้ตลอดครับ แต่ต้องรักษาความชื้นด้วยต้องรดน้ำด้วย อาจจะรดน้ำเช้าเย็นนะครับรดแบบนี้เลย รดด้านหลังก้อนนะไม่ใช่รดหน้าก้อนอย่าให้น้ำเข้าไปนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือหามุ้งมากั้นไว้เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะลงไปในกระบะ มันก็จะตลบอบอวนด้วยทั้งความชื้นสัมผัสทั้งอุณหภูมิที่เหมาะสมเราก็จะได้กินเห็ดนางฟ้า อีกนานหลายเดือนเลยครับผมลองทำดูขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ